เกิดมาสร้างบารมีแล้วก็ต้อง
สร้างบารมี
ซึ่งมีทั้งหมด
10 ครับ
ข้อที่หนึ่งคือ
ทานบารมี
จะซึ่งเป็นบ่อเกิดแห่งความสุขและความสำเร็จในชีวิตของเรา ที่จะทำให้เรามีอุปกรณ์ในการสร้างบารมีได้ดีกว่าชาตินี้มากมายนักคือเราจะมีโภคทรัพย์สมบัติ ซึ่งจะเป็นฐานรองรับในการสร้าง บารมีข้ออื่นๆอย่างสะดวกสบายอย่างง่ายดาย เพราะว่าเรามีมโนปณิธานอันยิ่งใหญ่ที่จะไปสู่ที่สุดแห่งธรรม ซึ่งเป็นทางยาวไกลนักยังไม่มีใครไปถึง แต่ถ้าไปถึงตรงนั้นได้ทุกข์ทั้งหลาย แหล่งกำเนิดแห่งความทุกข์ทั้งหลายก็จะหมดสิ้นไป เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจึงมีมโนปณิธานตามพระเดชคุณหลวงปู่ของเราผู้ค้นพบวิชาธรรมกายจะไปตรงนั้น แต่จะไปตรงนั้นได้ต้องมีบุญมีบารมีมากๆจะมีมากก็ต้องสร้างมาก จะสร้างได้มากก็ต้องมีอุปกรณ์ในการสร้าง บารมี มากๆจะมีอุปกรณ์ในการสร้างบารมีมากๆก็ต้องมีบุญมากจะมีบุญมากก็ต้องสร้างมหาทานบารมีนี่เยอะๆนี่นะจ๊ะ บางคนก็ถามอินโนดีเหมือนกัน อ๋อต้องรวยใช่ไหมเนี่ยเขาขึ้นอย่างนี้นะ ถึงจะสร้างบุญได้ ไม่ทราบถามหรือว่า ยังไงก็ไม่ทราบ อ๋อต้องรวยใช่ไหม ไอ้อย่างนี้แล้วเราจะตอบว่าไง เราก็ต้องตอบว่าใช่ เลย คือจำเป็นต้องรวย แต่นี่รวยอริยทรัพย์โลกิยทรัพย์ก็จำเป็น เมื่อเช้านี้นี่นะ โอ้ได้ข่าวระทึกใจ ว่าพระเดชพระคุณ หลวงพ่อพระครูปัญญาธรรมโมทันโมภาส ที่ท่านส่ง ลังกังเหาะ เงาะและกระทุเรียนที่อร่อยถึงเปลือก เอามาถวาย พุทธบุตรภิกษุสามเณรที่วัดพระธรรมกาย ด้วยความสุดเลิฟอะไรต่างๆเราก็ซาบซึ้งในท่านนะ ที่เราได้ดูสกู๊ปพิเศษอะไรต่างๆเห็นไหมจ๊ะ โอ้ จะหาพุทธบุตรที่ หัวใจใสเนี่ยอย่างนี้นี่ยากมาก ที่เรื่องระทึกใจคือเมื่อวานเนี่ย ท่านเกือบ กลับไปดูดาวธรรมไม่ทัน ไม่ใช่รถเสีย ไม่ใช่ฝนตก คือ เนื่องจาก ผู้ประสานงานส่งข่าววันนี้คือเมื่อวาน คืนนี้จะออกดาวธรรม เรื่องราวของหลวงพ่อ พระครู ที่ส่งผลไม้มา ถวายภิกษุสามเณรวัดธรรมกาย ขอให้หลวงพ่ออยู่ดูนะคะอะไรต่างๆ ท่านก็ไป ทำศาสนกิจมันเป็นศาสนกิจเสร็จแล้วกลับมา เกือบไม่ได้ดู เพราะว่ามีมอเตอร์ไซค์หลายคัน มีแต่วัยรุ่นขับมา ดัก ล้อมหน้าล้อมหลัง แต่ว่าด้วยหัวใจใสของท่าน ที่มีความรักต่อเพื่อนมนุษย์ ไม่ได้คิดร้ายกับใครไม่คิดเบียดเบียนใคร ออกจากความเบียดเบียนแล้ว มีความรักและปรารถนาดีต่อสรรพสัตว์ทั้งหลาย ท่านไม่มีความสะดุ้งกลัว ในมรณะภัยหรืออะไรที่จะเกิดขึ้น ท่านสั่งให้สารถีจอดรถ เปิดประตูลงไป ยืนแผ่เมตตา ส่งยิ้มหวานๆ แต่ยิ้มหวานนั่นทำให้ วัยรุ่นพวกนั้นพังงะ แล้วก็ขับมอเตอร์ไซค์ไปเลย ท่านจึงได้มีโอกาสมาดู ดาวธรรม นี่ก็เป็นเรื่องระทึกใจที่ครูผู้ใหญ่นึกถึงท่านแล้วปลื้มนะ คือปลื้มในพุทธบุตรทุกๆพุทธบุตรที่266วัด4จังหวัดชายแดนภาคใต้ นอกเหนือจากพุทธบุตรหลากนิกายทั่วโลก ที่อุทิศชีวิต ทำงานพระศาสนาเนี่ย นอกจากเพื่อตนบำเพ็ญธรรมธรรมแล้วก็ เป็นผู้ให้แสงสว่างต่อเพื่อนมนุษย์แล้ว โดยเฉพาะ266วัด4จังหวัดชายแดนภาคใต้ เสี่ยงมาก เสี่ยงทุกอนุวินาทีเลย แต่ว่าท่านก็หยัดสู้อยู่ตรงนั้นได้ เพราะนั้นพอเมื่อเช้านี่ผู้ประสานงานส่งข่าวมาก็ แต่แล้วท่านก็ผ่านพ้นเหตุการณ์ไปได้ ท่านบอกว่า เราก็กลับมานั่งเอามาดูดาวธรรมเสร็จก็นั่งสมาธิทุกวันก็แผ่เมตตา อะไรจะเกิดมันก็ไม่ได้กังวลอะไร เพราะว่า ได้สั่งสมบุญบารมี ทุกวันสม่ำเสมอ บุญเล็กบุญน้อยบุญปานกลางบุญใหญ่แล้วก็ทำไป จะเดินทางไกลแม้เดินทางไกลพันกิโลถึงสุไหงโกลกนี่ไม่ใช่เรื่องธรรมดานะ สามารถขึ้นรถได้แต่ไม่ หัวใจเด็ดเดี่ยว และการเดินทางในสภาพของภิกษุ ผ่านไปตรงนั้นเนี่ย ก็จะถึงสุไหงโกลกไม่ธรรมดาหรอก ถ้าไปในเพศคฤหัสถ์นี่ ยังง่ายกว่า แต่ถ้าไปในเพศของบรรพชิตนี่แล้วก็ ผ้ากาสาวพัสเนี่ยเป็นที่ชื่นใจของบางคน แต่เป็นที่แสลงใจของบางคน เพราะฉะนั้นนี่ไม่ใช่ง่าย แต่ไปได้ เราก็ ดีใจที่ ท่านกลับวัดและได้ดูดาวธรรม นี่นะจ๊ะ ก็เล่าสู่กันฟังว่า ใครบอกว่ามาบวชเป็นพระแล้ว เพราะไม่มีทางไป หมดหนทางจะไปแล้ว ขี้เกียจทำการงานจึงมาบวช แปลว่าไม่ได้ศึกษาว่าพุทธบุตรคืออะไร ภารกิจคืออะไร บวชแล้วจะต้องทำอะไรบ้าง ก็พูดไปกันงั้นนะเพราะเห็น แค่นั้น ไม่ได้ไปตามดูว่า กิจวัตรกิจกรรมของพุทธบุตรเป็นอย่างไรบ้าง ซึ่งมันถึงเวลาที่จะต้องทำความเข้าใจมันถูกต้องแล้ว ด้วยเหตุประการชานี้แลเนี่ยเราจะไม่ต้องรวมพุทธบุตร หลากด้วยกายทั่วโลก มารวมประชุมกัน มาปรึกษาหารือแลกเปลี่ยนประสบการณ์กัน ว่าการทำหน้าที่ของพุทธบุตรผู้ให้แสงสว่างนี้ ได้ไปเจออะไรมาบ้าง แล้ว ใช้ขันติธรรมอย่างไรเมตตาธรรมอย่างไร หรือคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าบทไหน ถึงได้ผ่าน พยันตรายต่างๆได้ หรือแม้ตาย มรณภาพไปก็ไม่ได้เสียดายชีวิตเนื่องจากสั่งสมความดีเอาไว้ มารวมกัน ทำความรู้จักคุ้นเคยแลกเปลี่ยนประสบการณ์กัน แล้วก็จะได้มาศึกษาคำสอนเดิมๆสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อจะได้มีข้อวัดปฏิบัติที่ ไปในทิศทางเดียวกัน คิดเหมือนกันพูดเหมือนกันทำ เหมือนกันความแตกต่างมันจะได้หมดไป การรวมเป็นหนึ่งเดียวกันจะได้ รวมกันอย่างหนาแน่นอย่างแท้จริงไม่ใช่รวมแบบหลวมๆเหมือนดวงตะวันที่มีดวงเดียวอย่างนั้นเนี่ย มันถึงเวลาที่เราจะต้องไปกราบพระรัตนาท่านมา